สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้วันที่ สามสิบ มีนาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าทั้ง เจ็ด วันซื้อเลขอะไรบ้าง แต่ก่อนอื่นใครที่ฝากทำบุญอย่าลืมอนุโมทนาบุญด้วย วันนี้ทำบุญใส่บาตรและปล่อยปลาเสร็จเรียบร้อยแล้ว และเมื่อคืนตื่นมาไหว้พระราหูเรียบร้อยแล้วเช่นกันนะคะ ขอให้ทุกคนในกลุ่มหมอแก้วรวยๆเฮงๆค่ะ วันนี้นะคะกำลังจะเดินทางไปทำบุญ ที่พัทยาไปไหว้พระแม่กาลี แล้วก็ไปทำงานต่อที่แถวนู้น ก็เลยแบบทั้งทำบุญทั้งทำงานด้วย ใครที่อยากจะ ติดขัดเรื่องหนี้สินก็เดี๋ยวก็จะทำบุญเผื่อนะคะอ่ะมาดูซิว่าวันอาทิตย์ต้องซื้อเลขอะไรบ้าง วันอาทิตย์ให้ซื้อเลขญาติผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายในบ้านที่คุณสนิทที่สุด จะเป็นคุณพ่อก็ได้เป็นคุณปู่ก็ได้เป็นคุณตาคุณยายก็ได้ เอาเป็นผู้ชายแก่ในบ้านที่เรานับถือที่สุดสนิทที่สุด เขาจะให้โชคให้ลาภคุณค่ะนะคะ วันอาทิตย์ ส่วนวันจันทร์ให้ซื้อเลขเพื่อนสนิท วันนี้เพื่อนสนิทจะให้โชคให้ลาภไปถามเขาว่าเขาชอบเลขอะไร ซื้อเลขที่เพื่อนสนิทชอบได้ค่ะ ส่วนวันอังคารให้ซื้อเลขการทำงาน วันนี้การทำงานจะให้โชคให้ลาภให้ความมั่งคั่งร่ำรวยกับคุณนะคะ วันอังคารซื้อเลขการทำงาน และ วันพุธให้ซื้อผลรวมเบอร์มือถือของคนรักคุณ หรือถ้าใครไม่มีแฟนใครไม่มีคนรักเอาเบอร์ของคนที่คุณสนิทที่สุดซื้อผลรวมเบอร์มือถือเขาก็ได้ค่ะ และวันพฤหัสนะคะ ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคุณแม่ วันนี้คุณแม่จะให้โชคให้ลาภให้ความมั่งคั่งร่ำรวยค่ะ และวันศุกร์ให้ซื้อเลขที่ตัวเองชอบ วันนี้ตัวเองชอบเลขอะไรซื้อเลขอันนั้นเลย ไม่ต้องไปฟังใครฟังใจตัวเองนะวันศุกร์รับรองรวยแน่นอน ส่วนวันเสาร์นะคะ ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับรหัส เอ ที เอ็ม เป็นผลรวมนะ เอาเลขรหัส เอ ที เอ็ม มาบวกรวมกัน แต่ถ้าใครไม่มีรหัส เอ ที เอ็ม ก็รหัสกดเข้าแอปเบิกถอนเงินนะคะ มาบวกรวมกันนะ จบไปแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆจ้า